ทุกท่าน <coughs> นะครับวันนี้นะครับเราจะมา แนะวิธีนะครับสอนวิธีเรียกว่าการเช็ครถนะครับก่อนจะออกไปทำงานนะครับว่า มี หลักการอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับก็ หลักๆก็คือนะครับเช็คการเช็ครถก็คือนะครับดูลมยางนะครับ ทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคันนะครับการเคาะนะครับ อ่าแล้วแต่ความถนัดนะครับอ่าใช้ไม้ใช้เหล็ก ติก็ได้นะครับ แล้วก็เดินดูรอบรถนะครับ ว่ามีอะไรเรียกว่าผิดปกติ ไปจากเดิมไหมนะครับ นะครับดูนะครับ เช็คดูระดับน้ำมันนะครับ หลักๆนะครับเราจะเช็คดูระดับระดับน้ำมันกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับนี่ นะครับดึง ดึงดูนะครับ นี่นะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ย นะครับ นี่ครับ น้ำมันนะครับเรามันจะมีขีดให้มัน ขีดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นกันไหม นี่เห็นไหม มีขีดหนึ่งแล้วก็ขีดสองนะครับ ทุกๆคันนะ ทุกๆคันหลายคัน จะเป็นแบบนี้นะ ทุกคันนั่นแหละบางคันมันจะมีเป็น ขีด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 นะครับก็ให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถกระบะ หรือว่ารถ ส่วนตัวนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับพยายามนะครับดูนะครับอย่าให้ต่ำกว่าตัวนี้แล้วก็ห้ามเกิน คือห้ามขาดห้ามเกินนะครับ อ่าน้อยน้อยได้แต่ห้ามเกินนะครับเพราะว่า รถอาจจะเกิดการสำลัก น้ำมัน เครื่องได้นะเครื่องก็จะร้อนผิดปกติได้ นะครับตัวนี้ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับทำให้เครื่องร้อนได้นะครับขาดไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าขาดเยอะ อย่าขาดอย่าคืดเรียกว่าอย่าขาดถึงขีดล่างนะครับ ถ้าขาดถึงขีดล่างนะครับอาจจะทำให้เครื่องน็อกได้นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับก็จะดูนะครับในเรื่องของ น้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เช็คให้อยู่ในระดับปกติแล้วก็ดูในเรื่องของ น้ำหม้อน้ำนะครับส่วนน้ำหม้อน้ำของผมนะครับนี่ครับ ผมทำถังพักนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อให้มองเห็นชัดเจนครับตัวนี้นะครับก็นี่ครับ เห็นไหม แล้วก็นี่อีกถังหนึ่งนะครับเป็นถังสำรอง นะครับเรามีสองถังนะครับตัวนี้คือเราใส่นะครับให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็ให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะนะครับแล้วก็ เช็คนะครับพวกน้ำมันน้ำมันตัวนี้คือน้ำมันเบรกนะครับนี่ครับคือเก สูงสุดนะครับก็อย่าห้ามเกินตัวนี้นะอาจจะล้นได้หก นะครับไม่มีอะไรหรอกก็คือถ้ามันเยอะเกินนะครับอาจจะหกเปื้อนนะครับถ้าเป็นพวกน้ำมันเบรกนะครับมันก็จะกัดกินนะครับพวกสีนะครับต่างๆได้นะครับตัวนี้นะ แล้วพวกแบตนะครับน้ำมันน้ำแบตนะครับ ก็นี่ครับคือขีดของมันนะครับ ก็พยายามเช็คดูนะครับ อ่าพวกนี้เป็นเรียกว่า ถ้าจะให้ดีก็สักอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ เช็คแต่ว่าน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำหม้อน้ำนะ ควรจะเช็คทุกวันนะครับ ที่ก่อนจะออกไปทำงานนะครับ หรือว่าถ้าท่านถ้าเป็นรถกระบะนะเป็นรถกระบะก็ควร สักอาทิตย์หนึ่งเช็คครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้า คุณจะออกไปเรียกว่า เดินทางไกลๆนะครับก็ควรจะเช็ค ก่อนออกเดินทางแล้วก็กรองนะครับกรอง กรองของเราก็ควรจะเป่านะครับ ถ้าคุณออกไปเรียกว่า ไป ไกลๆนะควรจะเป่ากรองนะครับแต่สำหรับรถบรรทุก ของเราก็ จะเช็ค ทุกวันนะครับจะเป่าทุกวันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับการเช็ครถดูแลรักษารถนะครับก่อนออก อ่าเรียกว่าออกเดินทางนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ